ฟลาโวนอยด์และดิเทอร์พีนอยด์คืออะไร ฟลาโวนอยด์คือกลุ่มของสารเคมีในพืชที่หลากหลาย ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ พวกมันเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงทำหน้าที่ในการกำจัดอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ผิวของเรา ในขณะที่ดิเทอร์พีนอยด์เป็นสารอินทรีย์ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและต้านจุลชีพอย่างมีประสิทธิภาพ สารเหล่านี้ร่วมกันสร้างระบบป้องกันที่แข็งแกร่งมอบการปกป้องและฟื้นฟูผิวของเรา Trigonostemon reidioides หรือที่รู้จักในประเทศไทยเป็นสมุนไพรนางแซง ไม่ได้เป็นเพียงแค่พืชที่มีประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ชาวบ้านในพื้นที่ชนบทของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รู้จักและใช้ประโยชน์จากพืชชนิดนี้มาอย่างยาวนาน พวกเขาใช้เพื่อรักษาผิวหนังและบรรเทาอาการอักเสบต่างๆ ด้วยวิธีธรรมชาติความรู้เหล่านี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทำให้สมุนไพรนางแซงกลายเป็นสมุนไพรที่มีค่าทางวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ ทำไมสารเหล่านี้ถึงมีประโยชน์ต่อผิว ทำไมเราต้องสนใจสารเหล่านี้ คำตอบนั้นง่ายมาก เพื่อผิวที่แข็งแรงและยืดหยุ่นมากขึ้นฟลาโวนอยด์ช่วยปกป้องผิวโดยลดความเครียดจากออกซิเดชันป้องกันการแก่ก่อนวัยและส่งเสริมให้สีผิวสม่ำเสมอขึ้น ส่วนดิเทอร์พีนอยด์ช่วยต่อสู้กับการอักเสบซึ่งเป็นสาเหตุทั่วไปของการระคายเคืองและรอยแดงของผิว การทำงานร่วมกันของสารเหล่านี้ในสมุนไพรนางแซงทำให้มันกลายเป็นแหล่งพลังธรรมชาติสำหรับการดูแลผิว เมื่อคุณรู้ถึงประโยชน์ของสมุนไพรนางแซงแล้วก้าวต่อไปคือการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับคุณ มองหาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติและได้รับการรับรองจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากสารฟลาโวนอยด์และดิเทอร์พีนอยด์ที่อยู่ในพืชชนิดนี้ สิ่งสำคัญคือการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการเฉพาะผิวที่มีสารสกัดจาก Trigonostemon reidioides วิทยาศาสตร์เบื้องหลังสมุนไพรนางแซงการศึกษาล่าสุดพบว่าสารฟลาโวนอยด์และดิเทอร์พีนอยด์ในสมุนไพรนางแซงไม่เพียงแต่ปกป้องผิว แต่ยังช่วยซ่อมแซมผิวอีกด้วยสารเหล่านี้เสริมสร้างหน้าที่ของชั้นผิวหนังโดยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในขณะที่ป้องกันมลพิษไม่ให้เข้าสู่ผิว นี่ทำให้มันเป็นส่วนประกอบที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการโซลูชันการดูแลผิวที่มาจากธรรมชาติ และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ เรียกร้องให้ลงมือทำอนาคตของผิวที่แข็งแรงกว่าเดิมลองจินตนาการถึงอนาคตที่ผิวของคุณไม่ได้แค่ได้รับการปกป้อง แต่ยังได้รับการฟื้นฟูที่ซึ่งพลังแห่งธรรมชาติถูกรวมไว้ในทุกส่วนของขั้นตอนการดูแลผิวของคุณ ถึงเวลาที่จะยอมรับประโยชน์ของสมุนไพรนางแซงค้นหาผลิตภัณฑ์ที่รวมเอาสารธรรมชาติเหล่านี้ไว้ และเริ่มก้าวแรกสู่การมีผิวที่แข็งแรงและสดใสยิ่งขึ้น เพราะผิวของคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ การเดินทางสู่ผิวที่แข็งแรงของคุณเริ่มต้นแล้ว อย่ารอช้า สัมผัสพลังธรรมชาติของสมุนไพรนางแซงได้วันนี้เลย การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสมุนไพรนางแซงไม่เพียงแต่ทำให้คุณมีผิวที่แข็งแรงและสวยงาม แต่ยังเป็นการสนับสนุนชุมชนท้องถิ่นที่ปลูกและเก็บเกี่ยวพืชชนิดนี้อย่างยั่งยืน คุณกำลังงอมีส่วนร่วมในการรักษาธรรมชาติและส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นบ้านที่มีค่า มาร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีกว่าด้วยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมพื้นบ้าน แล้วคุณอาจจะสงสัยว่าจะหาสมุนไพรนางแซงนี้ได้จากที่ไหนและจะใช้มันอย่างไร โชคดีสำหรับคุณเพราะท่านมงคลรัตน์ ตะวันเดือนในช่วงเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ใช้งานง่ายมาก คุณจะเชื่อไหมว่ามันดูเหมือนก้อนสบู่แต่ความเหมือนกันของมันกับสบู่ก็จบตรงนี้ อย่าให้รูปลักษณ์หลอกตาคุณไป มันไม่ได้ทำขึ้นแบบสบู่ทั่วไปและไม่ได้ใช้แบบสบู่ทั่วไปเช่นกัน มันเป็นสมุนไพรอัดก้อนธรรมชาติคำแนะนำของดิฉันคือ อย่าเพิ่งใช้ผลิตภัณฑ์นี้จนกว่าคุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้อย่างถูกต้อง คุณจะไม่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากสมุนไพรที่น่าทึ่งนี้ ถ้าคุณอยากใช้งานผลิตภัณฑ์นี้อย่างถูกวิธีลองดูที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ ลงมือวันนี้เพื่อปรับปรุงรูปลักษณ์และความมั่นใจในตัวเองของคุณ การซื้อใดๆที่ทำผ่านลิงก์ด้านล่างของเราจะช่วยสนับสนุนช่องทางนี้ คุณจะได้รับผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับพรีเมียมที่เราไม่กลัวที่จะใช้เอง ขอให้ปลอดภัยและมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ